สวัสดี สบายดีพี่น้อง สปป.ลาว จุงกะ พี่น้องชาวส่วย ជម្រាបសួរ แม่បងប្អូន ทุกๆ គ្នា พี่น้องชาวกัมพูชา Xin chào 你好 พี่น้องชาวจีนด้วยนะครับ Good morning พี่น้องทางด้านฝั่งยุโรป อเมริกา <laughs> โอ้ อินเตอร์แท้ นี่ วันนี้ก็มาส่องดูวัวในทุ่งนะครับ พอดีมาเจอสงครามนะครับ นี่ สงครามกำลังจะระเบิดแล้ว ระหว่างฝ่ายดำกับฝ่ายแดง ตอนนี้กำลังประจันหน้าอยู่กลางทุ่ง ตอนนี้มีการวางกำลังกันทั้งสองฝ่าย เตรียมประจันหน้า ที่จะช่วงชิงพื้นที่ในการกิน ตอนนี้นะครับฝ่ายดำก็รู้สึกว่าจะมีกำลังมากกว่าทางด้านฝ่ายแดงขาวอยู่ฝั่งนี้ ตอนนี้ทางด้านฝ่ายดำนะครับ ตีวงล้อมออกไปทางด้านข้างแล้วนะครับ เพื่อที่จะตีวงล้อมทางด้านฝ่ายแดงฝั่งนี้ ยังไม่รู้ตัวนะครับ ตอนนี้ฝ่ายดำกำลังเคลื่อนทัพมาใกล้ๆแล้ว กำลังแบ่งกำลังเป็นสองส่วน อีกส่วนหนึ่งกำลังจะตีวงล้อมไปทางด้านหลัง เพื่อจะปิดประตูตีเมือง ตอนนี้เป็นศึกชิงพื้นที่ เป็นศึกที่ยิ่งใหญ่ ไม่สามารถยอมกันได้เลยนะครับนี่ ตอนนี้กำลังเคลื่อนทัพมาใกล้แล้ว ด้านนี้ก็ยังไม่รู้ตัวนะครับนี่ ยังไม่รู้ตัวว่าข้าศึกกำลังคืบคลานมากำลังตีวงล้อมแล้ว นี่ก็ขำๆครับพี่น้อง นี่ก็ออกมาส่องวัวกินหญ้าอยู่ในทุ่งนะครับ มาแอบดูเด็กๆด้วย พอดีก็มีฝูงควายนะครับ กินมาใกล้ๆกันนะครับนี่ เต็มเลย เต็มทุ่งไปหมดเลย นี่ก็อีกฝูงหนึ่งนะครับ นี่กำลังตีวงล้อมเข้ามาทางด้านหลังแล้ว ทางด้านฝั่งนี้ก็มี ตอนนี้ฝูงควายดำนะครับ ตีวงล้อม 360 องศาแล้ว รอดูว่าจะเกิดศึกสงครามกันเกิดขึ้นหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวไปดูเด็กๆนะครับ ไปดูดาราของเราก่อนนะครับ น้องดาว สำหรับท่านที่ได้ชมคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ กับความน่ารักความใสซื่อ ความขี้อ้อนนะครับ ของน้องดาวของเรานะครับ ก็กดไลค์กดติดตามไว้เลยนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตความน่ารักนะครับ ของน้องให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ พี่ดาว พี่ดาว รู้จักชื่อด้วยนะครับ พี่ดาว เรียกชื่อนางจะหันมองเลยนะครับ พี่ดาวมานี่ลูกมา พี่ดาวมาเร็ว มาทักทายท่านผู้ชมหน่อยครับ ตอนนี้พี่ดาวกำลังจะเป็นดาราแล้ว อันนี้น้องเดือนนะครับพี่เดือนนะ เดือนนี้ก็จะเป็นน้องของน้องดาวนะครับเนี่ย ก็รู้จักชื่อเหมือนกันเนี่ยเรียกก็เดินมาหาเลยพี่ดาว สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเร็วพี่เดือนมาสวัสดี สวัสดี FC ก่อน สวัสดีจุ๊บ FC ก่อนครับจุ๊บโอ้เก่งมากเลยลูกพี่ดาวจุ๊บ FC ก่อนจุ๊บ เนี่ยครับพี่ดาว พี่ดาวนะครับนี่กับพี่เดือนน้องเดือนนะครับ ตัวตึงนะครับตัวตึงของคอกเลยนี่น้องคนเล็ก พี่เดือน อันหยังครับ คือ พี่ดาว พี่ดาวดูแลน้องดีไหมลูก นะครับนี่ เชื่องไม่เชื่องก็ดูเอาแล้วครับวัวนะครับพอเจ้าของมาก็จะวิ่งมาหาเล่นด้วยเลย ไหนน้องดาวฮะ วันนี้จะมีอะไรโชว์ FC ไหม มีอะไรโชว์ FC ไหมมีอะไรจะปล่อยของไหมลูก ฮะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเก็บความน่ารักของน้องดาวไว้ก่อน น้องดาวมีอะไรจะโชว์อีกเยอะนะครับ FC เตรียมกดไลค์กดติดตามไว้เลยนะครับนี่ น้องดาวกับน้องเดือนเนี่ยมาแพ็คคู่เลยนะครับสองพี่น้องนะครับนี่ เลยนะครับน้องดาวเนี่ยเป็นวัวค่อนข้างจะ ใช้ได้นะครับเป็นวัวโบ๊ทเลยนะครับนี่โบ๊ทคืออะไรก็คือเครื่องดำนะครับนี่ อวัยวะเพศดำหางดำนี่ หูนะครับปลายหูดำด้วยนั่นปลายหูดำนะครับนี่เรียกหูโบ๊ท แล้วก็ตรงขานี่ครับนี่ ขากำไลขาก็ดำนะครับสีขา ก็ถือว่าวัวลักษณะสวยใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ น้องดาวทำอะไรลูก โอ้ยน้องดาวกินหางนะครับนี่ วัวกินหางนะครับเคยได้ยินแต่งูกินหางนะครับนี่มาเจอวัวกินหางแล้ว <laughs> มาแล้ว มาแล้วมานอนแล้วมานอนเล่นในร่มนะ น้องเดือนน้องเดือนจ๋า น้องเดือน น้องเดือนมานอนเล่นกับพ่อนะมา แล้ว อยู่ในร่มเลยแล้วร้อน น้องดาวมาแล้ว หมอกมาหมอก หมอกเร็ว พี่ดาวมานี่พี่ดาว มาเล่นกันเถอะเรามาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ <laughs> เล่นอะไรดีวันนี้ฮะ เราเล่นอะไรดี วันนี้เราจะมีอะไรโชว์ หมอกมาหมอกเร็ว มาเร็วหลกไหม ครับฝูงควายก็จะเลี่ยงไปฝั่งโน้นแล้วนะครับไม่มีการประจันหน้าครับสงครามไม่เกิดนะครับวันนี้ นี่ต่างคนต่างแบ่งพื้นที่ การกินนะครับนี่ ไม่มีการแข่งแย่งชิงอำนาจเหมือนกับคนนะครับนี่สัตว์ รู้จักแบ่งพึ่งพาอาศัยกัน พื้นที่ทำมาหากิน ก็อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขนะครับ ถึงแม้จะเป็นคนเป็นสัตว์ต่างเผ่าพันธุ์กัน ก็อยู่ด้วยกันได้นะครับในพื้นที่ ทำมาหากิน ก็ พา FC นะครับมาเล่นๆขำๆอยู่กลางทุ่งนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะติดตามความน่ารักความแสนรู้ความขี้อ้อนของน้องดาวนะครับ นี่จะเป็นดาราประจำช่องเราไปแล้วนะครับน้องดาว น้องเดือนกินอะไรลูกมุดกินอะไรครับโอ้เด็กน้อยกินอะไรเว้ย ไหนกินอะไร กินอะไรครับไหนบอกดิกินอะไรครับ หนูกินอะไร ฮะ โอ้ยจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บโอ้มาจุ๊บเลย เชื่องทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เลยนะครับวัว อย่างที่บอกไว้นะครับเราต้องเล่นกับเขา แหมอิจฉาน้องแล้วอิจฉาน้องแล้วเห็นน้องมานี่แล้วอิจฉาแล้วเอานอนลง นอนลงเดี๋ยวตรงนั้น นี่ครับตัวตึงกับตัวอิจฉา นี่ขี้อิจฉาน้องเลยกลัวน้องจะเรียกคะแนนเนี่ยฮะ น้องก็ไม่น้อยนะเหมือนกันน้องเดือนเนี่ยมาเอา ต่างคนต่างทำคะแนนกันแล้วตอนนี้ เอา ต่างคนต่างทำคะแนนกันแล้วนะครับพี่น้อง <laughs> พี่น้องนี่กับน้องเดือนน้องเดือนอายุเดือนได้เดือนครับ 3-4 วันนี้แหละครับน้องดาวนี่ก็18 เดือนแล้วน้องดาวกำลังเป็นสาวแล้ว น้องดาวจะเป็นสาวแล้ว เดี๋ยวพ่อจะหาผัวฝรั่งหล่อๆให้เลยนะ เย้ปะ ดูที่ความอ้อนของนางนะครับนี่ ความอ้อนของนางขี้เล่นนะครับขี้เล่น ชอบเรียกร้องความสนใจนะ เรียกร้องความสนใจเลย ขี้อิจฉาด้วยนะครับเนี่ยขี้อิจฉาด้วย เห็นน้องมาใกล้ไม่ได้เลย นะ เห็นน้องมาใกล้ไม่ได้เลยอิจฉา เอาชนเลย นะนี่พี่น้องนะครับ น้องเดือนกับน้องดาวพี่น้องของแม่ลำยอง สำหรับน้องดาวนั่นก็เป็นลูกผสมบรามันนะครับพ่อบรามัน ส่วนน้องเดือนตัวนี้ก็เป็นลูกหลอดนะครับของพ่อ KF31 นะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นพี่น้องกันนะครับรักใคร่กันดีนะครับนี่ มาอัปเดตความน่ารักของ น้องวัวกันส่วนนั้นน้องหมอกครับน้องหมอกสวัสดีท่านผู้ชมก่อนแล้วครับ น้องหมอก หมอกครับ หมอกนี่เป็นตัวผู้นะครับนี่ วัวออกจะสีหมอกหมอก ไหนดูหำกันนะไหนหำมัน อันนี้มีเพื่อนมาด้วยครับมีเพื่อนมาเล่นด้วย มานี่ก็มารายงานตัวกันแล้วชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับหนูชื่ออะไรครับ นั่นให้รายงานตัวแหมกระโดดโคมเขาเสยเลย ไปเด็กไปกินกันเลย bye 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 ก่อน bye bye ท่านผู้ชมก่อน bye bye ไปกินกันเลย bye bye ไปเลยนะ เดี๋ยวว่าจะกลับบ้านก่อนนะจ๊ะ ครับสำหรับวันนี้ก็ฝาก FC นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องบ้านนอกเซาะกราว by Siraphob ด้วยนะครับนะ